ความเข้มได้
แต่ความอร่อย
ความอร่อย ไม่ขาด
อีกเมนูหนึ่งนะครับก็คือผัดเผ็ดปลาไหลทะเลนะครับบอกเลยว่าเครื่องน้อยมากนะครับมีแค่ใบมะกรูดแล้วก็มีพริกแกงเผ็ดกับพริกแกงกะทิเท่านั้นเอง
ใช่
คือคนแถวนี้เขากินกันเครื่องน้อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แค่นี้เลย
ใช่
โอ้โห
ผัดเผ็ดคือเพียวๆเลย
คือเน้นไปที่นี่เลยปลาไหลทะเล
ปลา ใช่
แล้วทำไมถึงใช้2อย่างนี้ล่ะผัดพริก
คือรสชาติมันจะเข้มข้นกว่าเครื่อง ผัดเผ็ดอย่างเดียว
มันต้องมีพริกแกงกะทิ
แกงกะทิมาผสม
อ๋อมันจะได้เข้มข้นขึ้นนะครับเริ่มกันเลยไหมฮะนี่
เริ่มเลย
ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไปแล้วตามด้วยพริกแกงกะทิลงไปนะครับอย่างละครึ่งครึ่ง ผัดโหพริกแกงหอมขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมพอได้ที่แล้วนะครับก็จะใส่เนื้อปลาไหลทะเลลงไปนะครับ ตัวปลาไหลเวลามันโดนความร้อนแล้วเนื้อเขามันจะรัดตัวขึ้นไปอีกนะบังนะ
นะใช่มันจะหด
เดี๋ยวรอให้ ตัวเนื้อปลาไหลทะเลนี่สุกแล้วก็ปรุงรสใช่ไหมฮะ
ปรุงรส
ซึ่งก็มีแค่เกลือเลย
นี่จะใส่ใบมะกรูด
เอาเลยฮะ
แล้วก็ปรุงรส
พอสุกได้ที่แล้วนะครับเนื้อปลาไหลเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมให้กับผัดเผ็ดของเรานะครับนี่จากนั้นสุดท้ายเราปรุงรสพอปรุงรสได้ที่ปุ๊บเสร็จเลย ฮะเป็นไง ได้แล้ว
ความเข้มได้
แต่ความอร่อย
ความอร่อย ไม่ขาด
โอเคลุ้นมาก
เอา
เรียบร้อยนะครับเมนูนี้นะครับกับผัดเผ็ดปลาไหลทะเลครับตักเลยผู้ตักให้ หอมพริกแกงนะ รสชาติคือเผ็ดเค็ม ผัดเผ็ดมันต้องอย่างนี้
กลมกล่อม ใช่
แล้วพอกินกับข้าวนี่พอดีเป๊ะ หอมใบมะกรูดแล้วพอเราหั่นให้เขาชิ้นเล็กลงเนี่ยกินง่ายเลยตัวก้างเล็กๆนี่ไม่รู้สึกเลยนะครับโอ้ยผัดเผ็ดต้องแบบนี้เลยอ่ะ จัดจ้านมากเลยอ่ะ